หนึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จในชีวิตของคุณรู้ไหมคะว่าคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้พี่จิ๊กด้วยนะคะ สิ่งที่มีอิทธิพลนะคะต่อความสำเร็จของคุณนะคะ นั่นก็คือความเชื่อนั่นเองนะคะ ความเชื่อนะคะส่งผลนะคะต่อความสำเร็จมากๆนะคะ มีหลายๆคนนะคะที่ในตอนเช้านะคะ ที่ลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ มักจะบอกตัวเองว่าอู้วันนี้นะฉันโชคร้ายจังเลย ฉันนี่มันดวงซวยจริงๆ ไปไหนก็มีแต่คนนินทา ไม่มีใครรักฉันเลยนะคะ เมื่อคุณเชื่อแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือการที่คุณโชคร้าย การที่คุณดวงซวย การที่คุณไปไหนก็ไม่มีคนรักนั่นเองนะคะ แต่ต่างกับอีกคนนะคะ ที่เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาจะบอกตัวเองนะคะอู้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุข วันนี้เป็นวันแห่งความโชคดีของฉัน โอ้โห ฉันรู้แน่เลยนะ ว่าวันนี้นะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ และเขาก็คิดนะคะ ย้ำบ่อยนะคะว่าชีวิตของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาเชื่อว่าเขานะคะมีความสุขเป็นคนที่โชคดีนะคะ เมื่อเขาคิดบ่อยคิดซ้ำนะคะ ในสิ่งที่เขาเชื่อนะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือการที่เขาเป็นคนโชคดี เป็นคนที่มีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ความเชื่อจึงมีอิทธิพลนะคะ ต่อความสำเร็จมากๆนะคะ พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ